Veggie Synbio Plus นวัตกรรมการดูแลสุขภาพของคนในยุคนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะโดดเด่นเรื่องของการเติมซินไบโอติกให้กับร่างกายค่ะซินไบโอติกคืออะไรใช่ไหมคะในสูตรนี้นะจะมีส่วนที่เป็นโปรไบโอติกค่ะสายพันธุ์พิเศษเลยนะคะงานวิจัยจากคนไทยเลยค่ะ Bifidobacterium animalis สายพันธุ์ TA1 นะคะสายพันธุ์นี้นะคะบอกได้เลยว่ามีส่วนสำคัญกับสุขภาพทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวค่ะ ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน การปรับสมดุลลำไส้ แล้วยังมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยลดไขมันตัวร้ายในหลอดเลือดได้ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นตัวจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ในสูตรนะยังประกอบด้วยผงผักผลไม้ที่คัดสรรมาแล้วนะคะนำเข้าจากบราซิลหรือฝรั่งเศสค่ะ ที่เป็นส่วนเสริมใยอาหาร วิตามิน และก็แร่ธาตุที่สำคัญ และทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวของ celery นะคะตัวนี้บอกเลยว่ามีส่วนช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยในเรื่องของการขับโซเดียมออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ถัดมานะคะยังมีผงสารสกัดจาก acerola cherry แล้วก็คามูคามูค่ะ 2 ตัวนี้นะมีวิตามินที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของวิตามินซีที่สูงมากๆนะคะ จากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากบรอกโคลีด้วยค่ะ ตัวนี้มีสารซัลโฟราเฟนนะคะ ช่วยการทำงานของปอดและก็ตับในการกำจัดสารพิษได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากเล่าถึงเนาะก็คือตัวสารสกัดจากฟักทองแล้วก็แครอทค่ะ 2 ตัวนี้นะช่วยเกี่ยวกับการทำงานของสายตาแล้วก็การมองเห็น แล้วก็รวมถึงนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีค่ะ และสุดท้ายนะก็คือสารสกัดจากหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าอุดมด้วยเส้นใยที่เป็นพรีไบโอติกค่ะ ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่แหละค่ะ 9 สารสกัดอัดแน่นในตัวนี้เลยค่ะ Veggie Synbio Plus ค่ะ